สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมากันในคลิป Rip Off นะครับ เย้ ซึ่งก็รอบนี้เนี่ย เราจะมาหาเกม Rip Off ของ Rainbow Friends ที่เราเพิ่งเล่นจบกันไปนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมไปโหลดมาสักประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมข้ามมาแล้วเราก็มีเกมทั้งหมด 8 เกมนะครับ ซึ่งก็แต่ละเกมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็มาดูอันแรกดีกว่า Rainbow Friends Hide อะไรก็ไม่รู้ Hide and Seek หรือเปล่า มาลองเข้ากันครับ โอ้ Unicorn Studio โอเค โอ้ เหมือนจะเป็นเกมจริงแฮะ ไม่น่าใช่เกมหลอกครับ หรือเปล่า มันคือ โอเค ผมต้องปิดเสียงก่อน คือมันคืออะไร What Tap to play Monster <laughs> Use joystick to move เดี๋ยวผมต้องไปปรับตรงนี้ก่อนครับ <laughs> มันคืออะไร โอ้ โอ้ แล้วเสียงเพลงคืออย่างดัง What ให้กดอะไร โอ้ Human คืออะไร อ๋อ ต้องหลบไอ้เจ้านั่นใช่ไหม แล้วคือโฆษณามันเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย อ้าว อยู่ดีๆชนะเฉย ผมจำเป็นที่จะต้องปิดเน็ตตัวเองครับ เพราะไม่อย่างนั้น เขาจะเล่นโฆษณาไปเรื่อยๆ มาลองดู โอ้ ไม่เอา อู้ได้เป็น monster ต้องทำอะไร ไหน โอ้โห อย่างนั้นเหรอ เราเล่นให้เป็น <laughs> เราเป็นแบนบาลีน่า What โธ่ โอ้แล้วมันหมุนอย่างยาก นี่แน่ โอ้โอ้โอ้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้น เออ หวัดดี เรามันคืออะไร อ๋อ เราต้องไล่คนตรงนี้ นี่แน่ ยังไงเนี่ย โห แล้วมันคืออะไร โอ้ ก็ วัด แล้วชนะเฉย โอเค ผมว่านะเกมนี้ผมให้คะแนนสักประมาณ 6 เต็ม 10 ละกันครับ มันก็ความจริงเกมโอเคนะ ทุกอย่างโอเค แต่คือมันไม่เกี่ยวอะไรกับ Rainbow Friends เลย แต่ก็โอเค มาต่อไป Craft and My Rainbow Friend เป็นเกี่ยวกับ Minecraft หรือเปล่า โอเค ดูเหมือนว่าผมปิดเน็ตแล้วมันก็เลยไม่โหลดอะไรขึ้นมาเลย อ้าวอ้าวอ๋อ โหลด เกิดอะไรขึ้น เอิม มันคือ <laughs> ให้เราขุดไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ ขุดไปแล้วเราก็ได้เงิน ขุดหนึ่งครั้งได้เงินหนึ่งครั้ง <laughs> โธ่ผมเล่นมาพักหนึ่งแหละ ถึงจะซื้ออันนี้ได้ โอ้ แล้วมันเป็น blue อย่างเดียวเลยอะอ๋อ อย่างนี้พออย่างนี้เราก็จะได้เงินเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอ โอ้ เราสามารถ double มันได้ โอเค ผมเล่นมาพักหนึ่งแหละ อ่ะ ใช้การทำลายอย่างนี้เหรอ ให้มันทำลายได้เยอะขึ้น ฮะฮะ ไปเรื่อยๆ เอาจริงเกมนี้เล่นไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มน่าเบื่อขึ้นนะครับ เฮ้ยผมต้องเปิด auto clicker แล้วแหละ เปิดไว้ เปิด auto clicker อย่างนี้ โอเค อย่างนี้เหรอเออผมเล่นมาพักหนึ่งละ เพิ่งจะซื้อเอา earning อันนี้ได้เพิ่ม อ่ะ auto click ต่อ โอ้ เอายิงเล่นไปเรื่อยๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเบื่อครับ ก็ถ้าเป็นผมเหรอ ผมให้เกมนี้ประมาณสัก3เต็ม10แล้วกันครับ มันก็โอเคนะ แต่ว่ามันคือหนึ่งเลย มันไม่เกี่ยวกับ Rainbow Friends ส่วนอีกอันหนึ่งคือ เล่นไปเรื่อยๆ มันน่าเบื่อครับ งั้นเราไปอันต่อไป Melon Rainbow Friends ครับ ไป โอ้ภาษาจีน ฮะ make phone call phone call อะไร ไม่อะภาษาจีน แสดงว่าคนสร้างเป็นคนจีนเหรอ loading loading ผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมปลอมครับ เพราะว่ามันขึ้นหน้าโหลดมาค่อนข้างนานแล้ว แล้วมันก็เนี่ยไม่เกิดอะไรเลยขึ้นเลย หรือว่าเราต้องเปิดเน็ตป่ะ แต่อย่าเลย เพราะถ้าเปิดเน็ตเขาอาจจะให้เราเล่นเล่นโฆษณาให้เรา ตามเดิม เกมแบบนี้0เต็ม10ครับ โอเค มันเกมต่อไป Rainbow Friends Roblox ไหน ลองดูสิ โอ้ loading ด้วย start เออ ของปลอมใช่ไหมเนี่ย ของปลอมจัดๆเลย ของปลอม2เกมติดต่อกันแล้วครับ ดูสิ ไม่โหลดอะไรขึ้นมาเลย ศูนย์เหมือนเดิมครับ Rainbow Friends Roblox อันนี้ หรือว่าเราต้องเปิดเน็ตแต่ไม่เอาอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเล่นโฆษณามาอันต่อไป Green Rainbow Friend แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ เกมจริงปะเนี่ย Tap to enter โอ้โห Play more mod rate us share us อ่ะ ลอง play ก่อน Play mod อ่ะฮะ เราต้องดูโฆษณาเพื่อเล่นเนี่ยนะ อ๋อโอเค เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ลองดู ผมลองดูโฆษณาก่อนก็ได้ ผมคลิกแล้วแล้วมันไม่ให้ผมทำอะไรเลยเนี่ย คลิก มันไม่ให้เราทำอะไรเลย แล้วมีสองด่าน อ่ะ ลองอันนี้ อึบ what สกอร์เดิม 0 เต็ม 10 มา 3 เกมติดแล้วครับ Melon Rainbow Friends Rainbow Friends Roblox กับ Green Rainbow Friends อะไรก็ไม่รู้ ว่าทำไมเราเจอเกมปลอม 3 เกมเลยเหรอ หวังว่าเกมต่อไปมันจะ what Green Rainbow Friends แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาเอา <laughs> เอาเราเผลอลบเกมนี้ไปแล้ว <laughs> เออ ไม่เป็นไร ปล่อยให้มันว่างๆไปเถอะ หรือว่าเรากด delete เราไปกดอะไร ไม่รู้ น่าจะเผลอกด delete ไป <laughs> โอเคมา โอ้ เริ่มมาเป็น Made with Unity เหมือนเดิม ฮะ เฮอร์เลอร์แกนี่ หลอกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เปิดเน็ตก็ได้ เปิดแล้วก็ไม่มีอะไรครับ เกมหลอกอีกแล้วอะทำไมเราเจอเกมหลอก 4 เกมเลยเนี่ย 0 เต็ม 10 เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลย 4 เกมแล้ว อันต่อไปหวังว่าจะเรื่องของจริงนะ Hide and Seek Rainbow Friends มั้ง มา ลองดูครับ โอ้ เหมือนจะจริงแฮะ Loading Loading เล่นได้ไหม โอ้ Enter your name มา เอาเลยชื่อช่องเราเนี่ย Hide กับ Seek เราลอง Hide ก่อนไหม Finding Player 6 เต็ม 6 Loading ผมปิด Wi-Fi แต่นี่คืออะไร ผมปิด Wi-Fi แต่เล่นได้ มันคืออะไร ปิด Wi-Fi แต่เล่นได้ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นจริง มันคือผู้เล่นแอบ AI ครับทุกคน โอ้โห เหลือผมคนเดียวแล้ว มาช่วย ช่วย เออ ช่วย ช่วย เร็ว เร็ว หนี หนี โอ้โห โอเค โอเค โอเคโอ้ย เกมนี้สนุกอยู่นะ แต่ว่า เขาบอกว่ามันคือ Rainbow Friends Hide and Seek ใช่ไหม มันเกี่ยวอะไรกับ Rainbow Friends ฮะ เกี่ยวอะไร เออ แต่ว่าชื่อเป็นไปได้นะที่ว่ามันจะเป็นแบบออนไลน์จริง แต่ถ้าเป็นออนไลน์จริงผมปิดเน็ตอยู่นะทำไมมันถึงได้ งั้นเราลองเป็น Seek ดูบ้างแล้วกัน เอาจริงมันเกี่ยวกับ Rainbow Friends ตรงที่ว่ามันเป็นหลากสีเนี่ยแหละ โอเค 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 เราเจอรอยเท้า เราเจอรอยเท้า อ๋อ เข้าใจแล้ว คนที่เขาเห็นก็คือเขาเห็นแบบนี้นี่เอง คนที่เป็นคนซ่อน โอเค เรียบร้อย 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 ซ่อน เราไม่ต้องเก็บเหรียญหรอก เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเยอะอยู่แล้ว <laughs> โอ้ เรามี boost speed ได้ด้วย ไหนไหนไหน boost speed นี่แน่ เอามาเหลือ3วิเองมาโท มันอยู่ตรงนั้นเออเหือแพ้แล้วมันค้างคาใจ เอาอีกสักตาหนึ่ง ถ้าตานี้ไม่ได้ก็ปล่อยช่างมันละ โอเค speed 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 boost โอ้โห โอ้โห แล้วดูมันเดิน โอ้ เราโดนเฉย โอ้ เห็นประตูเปิดอาเรียบร้อย อ้าว พวกเขาหายไปไหนหมด มีคนมาช่วยอะเหรอ ฮะ ไหน อยู่ไหนกัน นี่แน่ เอาออกไป เอาออกไปให้หมด ตรงนี้ไม่น่ามีคนแล้ว โอ้โห ฮึบ โอเค ชนะไหม ทันปะ ทันปะเนี่ย อ้าว ชนะ <laughs> โธ่เกมนี้โคตรเจ๋งครับ ผมเอาให้ไปเลย7เต็ม10ครับ คือมัน เอาจริงมันก็ดูเป็นเกมธรรมดานะ แต่คือเล่นไปเล่นมามันก็สนุกดีอยู่แหละ <laughs> อ่ะ มาอันสุดท้าย Escape Rainbow Friends ครับ จะเป็นยังไง โอ้ โอ้ โอ้ทำมาได้น่าเล่นอยู่ครับ โอ้ เราต้องบาย มา เราลองอันนี้ก่อน Green Rainbow ฮะ Crove Huggy Wuggy โอ้โห มีตัวเยอะมาก โอเค เราเอาเจ้า blue ก่อนละกัน โอเค โห ฉากโหลดคือมันน่ากลัวมากดู มันเป็นหน้าตาแบบ โอ้ ฉันตื่นขึ้นมาในสถานที่นี้ มันดูเป็นเหมือนโรงพยาบาล หรืออะไรคือ morgue ฉันเห็นเจอโน้ตอยู่ข้างๆฉัน ซึ่งบอกว่าให้ตามภาพไป ฉันคิดว่าฉันควรที่จะหยิบมันแล้วก็หาแล้วก็ค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอ้โอเค เราต้องเดินใช่ไหม โอ้โห แล้วการวิ่งมันคือโคตรยาก sensitivity เราต้องลดสักหน่อย volume ผมลดด้วยละกัน เดี๋ยวผมไปปรับการเดินก่อน โอ้ โอเค นี่คืออะไร เราเก็บได้ไหม อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือ speed เหรอ โอ้ คุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไร อะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้อ่ะ มันเล่นค่อนข้างยากอ่ะ มันการ control อันนี้คือปุ่มวิ่งเวลาเราเจอตัวอะไรใช่ไหม ก็แสดงว่ามันก็ต้องมี อ้าว กดผิด โทษ ผมนึกว่าเราเล่นให้คอมมันก็เลยเป็นกดปุ่ม escape เราต้องลด sensitivity มาให้สุดเลย ลดไม่ได้อะสุด เราต้องลด sensitivity ประมาณนี้ continue โอเค ประมาณนี้น่าจะพอได้ ข้างล่างคืออะไร เรามีน้ำยาอะไรก็ไม่รู้อยู่โอ้ โอ้ มันคืออะไร อันนี้ต้องใช้กุญแจครับ สีชมพู โอ้โห กุญแจอย่างใหญ่เลย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ใส่ของเรา Purple Key เหรอ เราสำรวจที่นี่ก่อนดีไหม เรามีอะไรก็ไม่รู้ ผมเรียกว่ายาแล้วกัน เพราะมันเหมือนยา I pie เหรอ เขาเขียนว่ามันคือ I pie ซึ่งมันคืออะไร โอเค ไหนเราดูก่อนสิ เรามีเจ้านี่อยู่ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตรงนี้เราไปได้ไหม ไปได้ เหมือนไม่มีตัวอะไรไล่เรานะ ไม่มีก็ดีแล้ว โอ้โห กระดิ่งเหรอ คืออะไร โอ้โห What ในนั้นมีกุญแจสีฟ้าอยู่ อันนี้เราต้องย่อ ย่อ แต่เราไปไม่ได้ เราย่อได้ แต่ว่าเราไปไม่ได้ คืออะไร โอ้ ประตูนี้ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับ มันบล็อกอยู่ โอ้ my god ไอ้เจ้าบลูมา ฮึบ ฮึบ หนีก่อน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนได้ เราไม่มีที่ซ่อนซะด้วย โอ้โห ซวย ไม่ต้องมานะ นั่ง ย่อก่อน มันขึ้นมาไหม <laughs> นึกว่าจะไม่มีตัวอะไรซะแล้ว ที่ไหนได้ โอ้ เสียงเปิดประตู ไอ้บลูแน่เลย อ๋อ แต่ว่ามันเป็น โอ้โห โอ้โห ย่อง ย่องตามหลังมันไป เราเจอกับอันนี้ อย่านะ โอ้ มันตามเรามา หนีก่อน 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 โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ทางตัน เรียบร้อย ปล่อยให้มันฆ่าเลยดีไหม เรียบร้อย อ่ะ เอือตาย <laughs> โอ้โห ตาย โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอ้ เกมนี้ถือว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่เราเล่นมาแล้วแหละ เอาไปเลย 9 เต็ม 10 ครับ มันก็คล้ายๆ Rainbow Friends แต่ว่าคือมันก็สนุกดีนะ ผมชอบมากเกมเนี้ย ชอบที่สุดเลย 9 เต็ม 10 ก็โอเค ก็คลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ